สวัสดีครับ อี พี นี้มาพบกับ บ้านทรงขายดีของบ้านน็อคดาวน์ By ช่างจิวเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับ ด้านหลังครับ ครับ บ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้า ตัวบ้านสามคูณหกเมตรนะครับ รวมระเบียงด้วยนะครับ ระเบียงเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ มีที่นั่งนะครับ รอบเลย เดี๋ยวพามาชมด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ลูกค้าตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับสามคูณสามเมตรนะครับ วางเตียงประมาณห้าฟุตนะครับ มีที่เดินสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับ เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบลูกค้าจะไปวางพวกชั้นกระจกหรือตู้เสื้อผ้าได้เลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบตรงนี้เหลือเก็บรายละเอียดใส่กระจกก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ ระบบไฟเดินไว้ให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าแค่ไปจ้ำไฟเข้านะครับ ลายกับนิวตันแล้วก็กาวก็ใช้ได้เลยจากภายนอกนะครับ หลังนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมีเพียงหลังเดียว ไม่ต้องรอสร้างนะครับ สั่งจองมาได้ที่เพจ Facebook หรือทาง YouTube หรือช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าแอดเข้ามาได้เลย เพราะว่ามีหลังเดียว อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จากปกติ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ลูกค้า inbox เข้ามาเลยครับ บอกว่าเป็น เอฟ ซี ของบ้านน็อคดาวน์ By ช่างจิว เราให้ส่วนลดตรงนี้ให้นะครับ สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง สี่ นะครับ โปรนี้แค่สิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้า ราคาจะไม่เท่านี้นะครับ ย้ำราคานะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรก โทรมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ